อรุณสวัสดิ์ครับ เวลา 7:40 น.วันที่ 9 มีนาคม 2024 นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวแอดจะมาพูดถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเส้นทางของ 3 ทีม ที่จะ กุยบัลลังก์สู่แชมป์ พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ 2023 ถึง 2024 นะมันจวนเข้ามาแล้วครับ FC ที่น่ารักทุกท่าน จวนเข้ามาทุกขณะแล้วแหละ ว่าทีมไหนจะเข้าวิน 2อาทิตย์แรกนะครับจากเส้นทางทั้งหมดที่เหลือ 13 ที่แอดออกมาตอนนี้เหลือ 10 แล้ว 2 แมตช์แรกเนี่ย ทำได้ดีทั้ง 3 ทีมครับชนะรวดเลยฮะชนะทั้ง 3 ทีม เริ่มต้นด้วยอาร์เซนอลนะครับ ก็พิชิตนิวคาสเซิลได้สบายสบายกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้แบบแหมกินขนมเลยว่างั้นอะกรุบๆเลยสบายสบายเลย นัดนี้เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับของโทมัสแฟรงค์ เล่นในบ้านด้วยไม่น่ามีอะไรมั้งน่าจะเก็บ 3 แต้มได้อย่างต่อเนื่องนะครับนี่คือทีมปืนใหญ่นะครับ ก็ดีใจกับแฟนทีมปืนใหญ่ล่วงหน้าด้วยครับตอนนี้อาร์เซนอลอยู่ลำดับที่ 3 มีอยู่ 61 คะแนนนะครับตามหลัง แมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลอยู่อย่างละอย่าง1แต้มและ 2 แต้มนะครับ 61 คะแนนนะครับ แข่ง 27 ชนะ 19 เสมอ 4 แพ้ 4 นะครับมี 61 คะแนนนะครับสถิติ 5 นัดหลังเนี่ยชนะรวด <laughs> เหนือคำบรรยายของอาร์เตต้านะโคตรเก่งเลยสุดยอดว่าอาร์เตต้า ต่อไปนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลก็ สามารถปิดเกมกับลูตันทาวน์ได้ 4-1 นะครับแล้วก็ ออกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์เก็บได้ 0-1 ก็ 2 นัดรวดเช่นกันนะครับ นำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับตอนนี้ เป็นทีมเต็งที่จะได้แชมป์ นะฮะ ก็ แข่ง 27 ชนะ 19 เสมอ 6 แพ้ 2 นะครับมีอยู่ 63 คะแนนนะครับ มี 63 คะแนนนำเป็นที่ 1 อยู่ ซึ่ง นัดต่อไปเนี่ยหนักครับ วันอาทิตย์ที่ 10นะพรุ่งนี้นะครับ 4 ทุ่ม 45 นาทีนี่ ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมลำดับที่ 2 นะครับ ก็ ออกหมู่ออกจาไม่รู้แต่ทางเทน โมเมนตัมเนี่ยมันจะออกไปทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ลิเวอร์พูลจะได้เปรียบตรงที่ เตะในแอนฟิลด์เมื่อเตะอยู่ในแอนฟิลด์ ไม่ว่ากำลังใจ แวดล้อมต่างๆมันจะเทมาทางแอนฟิลด์ครับแอดให้ 55% ที่ลิเวอร์พูลจะสามารถชนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ อย่างน้อยมี1ประตูขึ้นไปครับ น่าจะ 1-0 หรือ 2-1 อะไรก็ว่ากันไปครับแอดให้ลิเวอร์พูลชนะนะครับ แมตช์ที่4เนี่ยลิเวอร์พูลก็ไม่ได้งานเบาละ ข้ามสวนสาธารณะ ไปเยือนเอเวอร์ตัน แต่ว่าเลื่อนนะครับเลื่อนการแข่งขันนะครับเลื่อนการแข่งขันไปนะครับ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับก็จะข้ามไปไบรตันเลยดังนั้น เทรนของลิเวอร์พูลเนี่ยต้องชนะเลยครับเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูง ให้ได้ครับ อ่ะข้ามมาแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สบายสบายครับ ใน2นัดแรก ของเส้นทางสู่แชมป์ ชนะบอร์นมัธชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้3-1แบบไม่ได้พลิกโผไม่ได้เหนือความคาดหมายอะไรเลย แมตช์ที่3เนี่ยเป็นบิ๊กแมตช์ในวันพรุ่งนี้วันที่10 4:45 เนี่ย แมนซีเรือใบนี่ก็อยากได้3แต้มอยู่แล้วแหละเพื่อกุยทางขึ้นไปสู่บัลลังก์แชมป์ ตอนนี้ แมนซีเนี่ยแข่ง27ชนะ19เสมอ5แพ้3มีอยู่62คะแนนนะครับสถิติ5นัดหลังเนี่ย ชนะ4เสมอ1เป็นเสมอเชลซีอยู่ในบ้านนะ นั่นแหละฮะ แมตช์ที่4เนี่ยลิเวอร์พูลไม่มีเตะ ทำให้แมนซีจะได้เปรียบเจอไบรตัน เจอไบรตัน ออกไปเยือนนะครับออกไปเยือนไบรตัน แล้วก็ มาต้อนรับอาร์เตต้า ที่อิติฮัดสเตเดียม ก็ ตัดแต้มกันเอง เนี่ยช่วง5นัดหลังไอ้3แมตช์ที่จะ เกิดขึ้นในอนาคตใกล้ๆเนี่ยมันจะเป็นการที่ว่าบ่งชี้ชัดเลยว่า เห็นหลังชัดเจนขึ้นอีกแล้วเห็นหลังชัดเจนขึ้นอีกแล้วหลังจากที่แมนซี ต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลเนี่ยจะเห็นเลยละจะเห็นเลยว่า ทีมไหนจะเข้าวินนะฮะเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้ว3ทีมนี้แหละ ว่าใครจะ เป็นแชมป์ฤดูกาลนี้นะฮะ สำหรับตารางคะแนนนะครับแอดทำเป็นประกอบฉากไว้หลังคลิปนะครับก็สามารถติดตามรับชมดูได้นะครับ ขึ้นหน้าปกไว้ให้อยู่แล้ว มีลิเวอร์พูล63แต้มแมนซี62แต้มอาร์เซนอล61แต้มแหมขับเคี่ยวกันมาเลยตามมาห่างๆก็แอสตันวิลล่านะครับ55แต้มสเปอร์50แต้มนะครับ2ทีมนี้ต้องรักษาอันดับให้ดีนะครับเพราะว่าแมนยูในผีเข้าผีออกนะครับเกิดชนะรวดมาอย่างเงี้ยขึ้นไป UCL ได้เลยพื้นที่ UCL ได้เลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาหน่อยเอาหน่อยแข่ง27ชนะ14เสมอ2แพ้11นะครับ มีอยู่ 44 แต้มนะครับสถิติ 2 นัดหลังไม่ได้เรื่องนะครับแพ้รวดแล้วก็เนี่ยต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันซึ่งเอเวอร์ตันเนี่ยเอาตรงๆก็หนีตายว่างั้นเถอะต้องหนีตายก่อน ถึงแม้ว่าจะอุทธรณ์ได้เพิ่มขึ้นมา4แต้มก็ไม่ได้ต่างอะไรเลย ก็ยังอยู่ในพื้นที่โซนที่ว่าจะดิ่งไปที่แชมเปี้ยนชิพอยู่ได้ให้ได้เลยครับ เอเวอร์ตันเนี่ย มีอยู่25แต้มอยู่ลำดับที่16ฮะเหนือฟอเรสต์อยู่1แต้มเหนือลูตันทาวน์อยู่5แต้มนะครับ เบิร์นลี่กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด <coughs> เตรียมตัวลงไปแชมเปี้ยนชิพได้แล้วแหละไม่มีอะไรพลิกล็อกหรอก ยากที่จะพ้นขึ้นมาได้มี13แต้มเท่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมารายงานเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเป็นเส้นทางสู่แชมป์นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ